สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ เรียกว่าร้อนแรงจริง ๆ ค่ะ ทั้งเป็นคำมั่นสัญญาทางการเมือง แล้วก็เป็นปมปัญหาเศรษฐกิจไปพร้อม ๆ กันกับนโยบาย ค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาทค่ะ
ครับ เราจะมาดูกันครับว่าเส้นทางนโยบายนี้เป็นยังไง จากตอนแรกที่เป็นคำสัญญาใหญ่ ๆ เลย แล้วมันค่อยๆ ปรับมาสู่การปฏิบัติจริงยังไงบ้าง มีมุมมองไหนที่ขัดแย้งกัน แล้วผลกระทบต่อเศรษฐกิจจริง ๆ ที่คาดกันไว้นะครับ มันเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งงานวิจัย ความเห็นจากรัฐบาลเอง กลุ่มธุรกิจอย่างเช่น กกร สอท แล้วก็ฝั่งแรงงานด้วย รวมถึงมีการเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
ครับผม
งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีไหมคะ จุดเริ่มต้นเลยคือรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ประกาศเป้าหมายไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ว่าจะขึ้น 400 บาททั่วประเทศเลยนะ ภายใน 1 ตุลาคม 2567
ใช่ครับ ตอนแรกประกาศมาชัดเป๊ะแบบนั้นเลย แต่ว่าพอประกาศปุ๊บเนี่ย ก็เจอแรงต้านทันทีเหมือนกันนะครับ จากฝั่งภาคเอกชน
ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มใหญ่อย่างกกร คือคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบัน แล้วก็สอท สภาอุตสาหกรรมเกือบ200 องค์กรเลยครับ ที่ออกมาแสดงความกังวล
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ เขาห่วงเรื่องเศรษฐกิจที่ยังเปราะบางอยู่ แล้วก็ผลกระทบต่อพวก SMEs แล้วก็แน่นอนเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยเฉพาะถ้าไปเทียบกับเพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนามนี่ชัดเลยครับ
แรงต้านหนักขนาดนี้ สุดท้ายก็เลยต้องมีการปรับท่าทีกันไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ กลายเป็นข้อสรุปที่ออกมาแบบ เหมือนประนีประนอมกัน จากเดิมที่จะทั่วประเทศก็เปลี่ยนมาเป็นขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปแทน
แล้วเริ่มเมื่อไหร่คะที่ปรับใหม่เนี่ย
เฟสแรกที่จะเริ่มนะครับตามแผนคือ 1 กรกฎาคม 2568 ครับ
อ๋อ เลื่อนไปเหมือนกันนะคะ แล้วขอบเขตเป็นยังไงคะ ค่อยเป็นค่อยไปนี่คือใครได้บ้าง
ครับ เฟสแรกนี่เขาก็จำกัดวงก่อน คือในกรุงเทพเนี่ยทุกธุรกิจต้องปรับขึ้นหมด
ค่ะ
ส่วนในพื้นที่อื่นๆ ทั่วประเทศเนี่ยจะบังคับใช้เฉพาะกลุ่มโรงแรม4ดาวขึ้นไป แล้วก็บางพื้นที่ท่องเที่ยวที่รายได้สูงๆหน่อย คาดว่าตรงนี้จะกระทบแรงงานโดยตรงสักประมาณ 700,000 คนครับ
700,000 คน ก็ดูเหมือนเป็น คล้ายๆ กลุ่มทดลอง หรือนำร่องหรือเปล่าคะ ในกลุ่มที่รัฐบาลอาจจะมองว่า เขาน่าจะแข็งแรงพอรับไหว อย่างกรุงเทพหรือธุรกิจท่องเที่ยวใหญ่ๆ
น่าจะเป็นแบบนั้นครับ คือเหมือนลองดูผลกระทบในกลุ่มนี้ก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะขยายวงกว้างออกไปอีกไหม ซึ่ง ก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับว่าจะขยายเมื่อไหร่ยังไงต่อ
ค่ะ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้มันก็สะท้อนให้เห็นภาพความขัดแย้งของ 3 ฝ่ายชัดเจนเลยนะคะ ที่เรามักจะเรียกว่าไตรภาคีใช่ไหมคะ คือรัฐบาลนายจ้างลูกจ้าง
ชัดเจนเลยครับสามมุมมองนี้
ฝั่งรัฐบาลก็แน่นอนว่าต้องพยายามทำตามที่หาเสียงไว้ แล้วก็ช่วยเรื่องปากท้องค่าครองชีพประชาชน
ครับขณะที่ฝั่งนายจ้างไม่ว่าจะเป็นกกร สอทเนี่ยเขาก็กังวลเรื่องต้นทุนธุรกิจที่จะพุ่งขึ้น
ค่ะ
คำถามเรื่องความเป็นอิสระของคณะกรรมการไตรภาคีด้วยนะครับว่าการเมืองเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่า
อืม ก็มีประเด็นนั้นด้วย ส่วนมุมของลูกจ้างล่ะคะ ผ่านทางสหภาพแรงงานต่างๆ เขามองเรื่องนี้ยังไง
ฝั่งลูกจ้างเขาก็มองว่าค่าครองชีพมันสูงขึ้นไปมากจริง ๆ ค่าจ้างปัจจุบันเนี่ยมันไม่พออยู่แล้ว
ค่ะ
บางที 400 บาทอาจจะยังช้าไปด้วยซ้ำนะครับ แล้วการขึ้นค่าจ้างเนี่ยมันจำเป็นเพื่อช่วยลดความเหลื่อมล้ำ บางกลุ่มนี้เสนอตัวเลขสูงกว่า 400 อีกนะครับ อย่างเช่น 492 บาทที่เขาอ้างอิงหลักค่าจ้างเพื่อชีวิตนะครับ
อ๋อ มีตัวเลขนั้นด้วย
ครับ แล้วเขาก็แน่นอนว่าผิดหวังที่สัญญาเดิมที่บอกว่าจะขึ้นทั่วประเทศ มันถูกลดทอนลงมาเหลือแค่นี้ก่อน
ฟังดูแล้วมันเหมือนเป็นความเห็นต่างกันในเชิงปรัชญาเลยนะคะ ว่าตกลงค่าจ้างขั้นต่ำมันคืออะไรกันแน่ เป็นเครื่องมือทางสังคมเพื่อดูแลคน หรือเป็นแค่ราคาของแรงงานที่ต้องอิงกับผลิตภาพ
ใช่เลยครับ ตรงนี้คือแก่นเลย คือถ้ามองว่าเป็นเครื่องมือทางสังคม รัฐกับแรงงานก็จะมองว่าต้องขึ้นเพื่อคุณภาพชีวิต แต่ถ้านายจ้างมองเป็นต้นทุนทางเศรษฐกิจ เขาก็จะบอกว่ามันต้องผูกกับผลิตภาพสิ นี่แหละครับที่ทำให้ตกลงกันยาก
แล้วถ้ามองไปที่ผลกระทบทางเศรษฐกิจล่ะคะ ที่เขาคาดการณ์กันไว้มีอะไรน่ากังวลบ้าง เริ่มจากเรื่องเงินเฟ้อก่อนเลยค่ะ
ครับ เรื่องเงินเฟ้อเนี่ยผลกระทบโดยตรงจากการขึ้นค่าจ้างอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ อย่างศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาประเมินไว้แถวๆ 0.1%
อ๋อ ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ แต่ความเสี่ยงมันอยู่ที่ว่าธุรกิจอาจจะถือโอกาสนี้ ปรับขึ้นราคาสินค้าไปก่อนเลย หรือที่เรียกว่าขึ้นราคารอดักหน้า ซึ่งอันนี้อาจจะไปซ้ำเติมค่าครองชีพได้เหมือนกัน การควบคุมราคาสินค้าของภาครัฐก็จะสำคัญมากครับตรงนี้
นอกจากการขึ้นราคาแล้ว อีกเรื่องที่คนห่วงกันมากคือ การจ้างงานมันจะลดลงไหมคะ มีความเสี่ยงแค่ไหน
มีความเสี่ยงแน่นอนครับ โดยเฉพาะในกลุ่ม SME หรืออุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเยอะๆ เช่น สิ่งทอ อาหาร ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์บางอย่าง
ค่ะ
อาจจะมีการชะลอการจ้างงานใหม่ หรือว่าลดคนงานเดิมลง หรือหันไปใช้เครื่องจักร เทคโนโลยี มาทดแทนคนมากขึ้น บางส่วนก็อาจจะเลี่ยงไปจ้างแรงงานนอกระบบไปเลย
อืม
แล้วก็มีอีกประเด็นคือ ค่าจ้างที่สูงขึ้นในไทย อาจจะดึงดูดแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านให้เข้ามามากขึ้น เกิดการแข่งขันในตลาดแรงงานระดับล่างมากขึ้นไปอีกครับ
แล้วภาคส่วนไหนที่ดูจะเปราะบางเป็นพิเศษคะถ้ามีการปรับขึ้นค่าแรงแบบเนี้ย
ก็อย่างที่เรียนไปครับ กลุ่มที่ใช้แรงงานเข้มข้นมากๆ การผลิตอาหาร สิ่งทอ ชิ้นส่วนต่างๆ เกษตรแปรรูป ค้าปลีก ค้าส่ง ก่อสร้าง พวกนี้จะโดนก่อนเพื่อนเลยครับ โดยเฉพาะที่เป็น SME เนี่ยจะรับภาระหนักสุด เพราะว่าทุนสำรองหรือสายป่านอาจจะไม่ยาวเท่าบริษัทใหญ่
ค่ะ มีอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจที่เขาเรียกว่า wage compressions หรือโครงสร้างค่าจ้างมันบีบอัดเข้ามา อันนี้คืออะไรคะ
อ๋อครับ คือพอฐานค่าจ้างขั้นต่ำมันขยับสูงขึ้น คนที่เคยได้เงินเดือนสูงกว่า 400 บาทอยู่นิดหน่อย เช่นอาจจะ 410 หรือ 420 บาท เขาก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ช่องว่างมันน้อยลง ความแตกต่างของทักษะประสบการณ์ มันไม่สะท้อนในค่าจ้างแล้ว
อ๋อค่ะ
มันก็จะเกิดแรงกดดันในองค์กรครับ ว่าต้องปรับเงินเดือนของคนกลุ่มนี้ตามขึ้นไปด้วย เพื่อรักษาความเป็นธรรมหรือรักษาโครงสร้างค่าจ้างเดิมไว้ กลายเป็นว่าต้นทุนของนายจ้างมันไม่ได้เพิ่มแค่คนที่ได้ต่ำกว่า 400 นะครับ แต่มันมีแรงกดดันให้ต้องปรับคนอื่นตามไปด้วยอีก เป็นต้นทุนแฝงขึ้นมา
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้พอเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคล่ะคะ 400 บาทนี้ทำให้สถานะของไทยเป็นยังไง
ครับ ถ้าคิดเป็นรายเดือน 400 บาทต่อวันก็ตกประมาณ 204 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะครับ อันนี้ก็จะสูงกว่าค่าจ้างขั้นต่ำเฉลี่ยของเวียดนามที่อยู่ราวๆ 204 ดอลลาร์ ค่อนข้างชัดเจนเลย
ต่างกันเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็จะขยับเข้าไปใกล้เคียงหรืออาจจะสูงกว่ามาเลเซียด้วยซ้ำที่อยู่ประมาณ 340 ดอลลาร์ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทางภาคเอกชนเขายกขึ้นมาสนับสนุนความกังวลของเขาไงครับ ว่ามันอาจจะกระทบต่อการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ FDI แล้วก็ความสามารถในการส่งออกสินค้าของเราได้
ฟังดูเหมือนว่าการถกเถียงกันเรื่องตัวเลข 400 บาท ไม่ว่าจะเป็นเท่าไหร่หรือจะขึ้นเมื่อไหร่ มันอาจจะกำลังบดบังปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น หรือปัญหาที่อยู่ในระดับโครงสร้างไปหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือประเด็นสำคัญมากที่จริง ๆ ควรจะถูกพูดถึงเยอะๆ แต่กลับไม่ค่อยถูกเน้นเท่าไหร่ นั่นคือเรื่องผลิตภาพแรงงานของไทยครับ
ค่ะ
คือผลิตภาพแรงงานเราค่อนข้างจะนิ่ง หรือเติบโตช้ามากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การที่เราพยายามจะปรับขึ้นแต่ราคาของแรงงานคือตัวค่าจ้างเนี่ย โดยที่คุณภาพหรือผลิตภาพของแรงงานมันไม่ได้เพิ่มตามขึ้นไปในอัตราเดียวกัน มันเป็นโจทย์ใหญ่ที่ไม่ยั่งยืนในระยะยาวครับ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับปัญหาที่ไทยติดอยู่นานแล้ว คือ กับดักรายได้ปานกลางในมิติของตลาดแรงงานนี่แหละครับ
สรุปแล้วนโยบาย 400 บาทในรูปแบบที่ค่อยเป็นค่อยไปที่เราเห็นกันตอนนี้ก็เหมือนเป็นผลลัพธ์ของการ ประนีประนอมกันทางเมืองใช่ไหมคะ เพื่อลดแรงกระแทกทางเศรษฐกิจในระยะสั้น แต่ก็ยังทิ้งความท้าทายเชิงโครงสร้างใหญ่ๆ ไว้รอการแก้ไขอยู่ดี
ครับ เหมือนเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ลดแรงกดดันทางการเมืองลง แต่ว่าปัญหารากฐานจริง ๆ เรื่องความสามารถในการแข่งขัน เรื่องผลิตภาพ มันก็ยังอยู่ตรงนั้น รอการแก้ไขอย่างจริงจังต่อไปครับ
ค่ะ งั้นคำถามทิ้งท้ายสำหรับ Deep Dive ของเราในวันนี้ค่ะ ก็น่าคิดนะคะว่าแทนที่เราจะวนเวียนอยู่กับการต่อรองตัวเลขค่าจ้างขั้นต่ำไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมคะที่การพูดคุยในระดับชาติจะหันไปให้ความสำคัญกับวาระแห่งชาติเรื่องการยกระดับผลิตภาพแรงงานอย่างจริงจัง
อืม
เราจะทำยังไงให้ค่าจ้างมันไปผูกโยงกับทักษะกับผลงานได้จริง ๆ เพื่อให้ประเทศไทยเราสามารถก้าวข้ามการถกเถียงแบบเดิมๆซ้ำๆแล้วก็ไปแก้ปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ สักที
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ และคงต้องเป็นโจทย์ที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ